ช่วยด้วยดิ
เฮ้ย
เออ
แสงอะไรเหลืองๆวะ
ฮะ
เร็วเตอร์อ้ายเร็วเตอร์ มา
จริงแล้วอะฉันคือ
ไก่ตัวหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
ไอ้เป็นไง
อ้าวว้าไปแก
เป็นไง เป็นไงครับมาดิตายเปล่า ตายเปล่าตายเปล่าเลดมาว่ะ อันนี้เขาถามว่า body ส่วนไหนที่เอาไว้เล่นเหรอ
บี
ไม่ใช่ ไอ้นี่
ฮะ
เอ เออบอลแม่ง
ด่านนี้ยากอ่ะ
ไม่เห็นยากเลย
ยาก
คนไก่เขามักจะบอกยากไง
มันไก่เขาจะบอกง่ายกัน โคตรยากเลยเต้
ไม่เห็นยากเลย
นั่นไงเรียกไก่
อะไรพี่ยังไม่พูดคำว่าง่ายพี่แค่บอกว่าไม่เห็นยากเลย เออ
กินหน่อย
อร่อยปะ
อร่อยตีหนูสกปรกอ่ะ
อืม ถุยทิ้งก่อน
แม่ <laughs> สวยจริงเหรอเมื่อกี้
เออ เอาว่ะบักปอนเอาว่ะ บักปอนเอาว่ะ <laughs> นี่เป็นไง อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอเหรออ๋อ
เร็วจัง
ธรรมดาครับคนมันเก่ง
จับสี่
เมื่อกี้เขาถามอะไรเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละ ต้นอะไรสักอย่างอ่ะ
โคโค่นัทคืออะไร
คือมะพร้าว มันก็แบบออกมาจากต้นไม้ต้นมะพร้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเตอะ อันนี้โดนสีชมพูได้ลองโดนดิ เอาไม่ลองหน่อยไง นี่ก็โดนได้นะ
ไม่ได้พี่เต้ยังโดน
ไม่เอาแล้ว
ทำไม
ไม่อยากเอ้า มันโกงไม่ได้ เอ้า สีอะไรมั่งอ่ะ
ไอ้บอก
โห อ่า
อยู่นี่ไง
เหลือง
เฮ้ยเอาเรื่อง อันนี้ เอ้ยปอนโอ้ ช้าว่ะ เดี๋ยวโดดไปหาเลยนี่
ไอ้
อันนี้มาดิลูก
108 สองด่าน
เฮ้ยคืออะไรอุ้ยเย่ กดดิ
สลิง
มาจบกันที่คำถามตรงนี้เลยดีกว่า คำถามตรงนี้ถามว่า อาหาร ที่ไม่ใช่ผลไม้ เออเอเชื่อพี่เอ้า ดีเหรอ ขออนุญาตคนดูนะครับคือว่าคลิปแบบ จริงๆแล้วผมวางแผนกับน้องผมไปว่า จะถ่ายด่าน1ถึงด่าน100นะครับผมแต่ว่า คลิปไอ้ที่ด่าน1เนี่ยมันหายหมดเลยครับ ประมาณ1ถึง80เนี่ยนะครับ80กว่าๆมันหายครับผม ก็เลยต้องเอาคลิปมันได้คลิปตอนท้ายๆครับผมก็ ขอโทษคนดูด้วยครับผมจริงๆคลิปมันยาวกว่านี้มากนะครับ มันยาวมากแต่ว่าโทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ คือผมลบรูปลบ หลายๆอย่างนะครับแอปหลายๆอย่าง เพื่อที่จะอัดหน้าจอนะครับแล้วก็เอามา ลง YouTube นะครับผมพยายามลบแล้วครับผมแต่ว่า คลิปมันก็ตัดไปเองครับตอนแรกอะ คือผมถ่ายไว้เยอะมากเลยอะประมาณ เกือบ20-30 นาทีมั้งแต่ว่าคลิปมันก็ตัด มันเหลืออยู่ประมาณ10 นาที9 นาทีอย่างเงี้ยผมต้องมาตัดเองอีก แถมคลิปเอาไปลงตัดต่อก็ไม่ได้ยินเสียงอีกต้องอัดใหม่อีก คือโทรศัพท์มัน ไม่ค่อยดีแล้วผมก็เลยขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ19 คนก็ฝากติดตามให้ถึง20 คนด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณยอดวิว600เกือบ700ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ต้องทำอะไรดี
ព្រោះវាកំបងលវងតបគេទួលែងទាំងងងសុំត្រាសគេហៅត្រាបងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងត្រីត្រីរំលបោតារងលវងខ្លាំងពេកជុំបាត់ខាងក្នុងអស់អស់រយកំបងចង់ដូចផ្ទះចង់ដូចងងមើលមកទីមួយខ្ញុំបងខ្ញុំពាក់អាវកឡងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបាក់បងវងបង។